ลองคิดดูซิว่าป๊อกกี้กับทิวลี่สติ๊กต่างกันอย่างไร
คำเตือน รายการนี้เป็นเพียงรายการแนะนำสินค้าไม่ได้มีเจตนาชี้นำผู้บริโภคแต่อย่างใด เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีสมองคิดเองตัดสินใจเองได้ดังนั้นอย่าดราม่ากับรายการนี้เข้าใจตรงกันนะรักนะจุบจู
หึ นี่มันอะไรอ่ะ ฮะบิสกิตรูปสัตว์เหรอเนี่ยเฮ้ยน่ากิน เอานี่ดีกว่า
สวัสดีครับพบกับรายการผู้บริโภคทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงตรงนะครับและติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook ของเราและกด Subscribe ที่มุมขวาด้านล่างเพื่อจะไม่พลาดรายการผู้บริโภคและรายการอื่นๆในช่อง Gutumdai ด้วยนะครับและผู้ชมสามารถโหวตตอนต่อไปที่อยากจะชมได้ที่มุมขวาบนของจอนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เรามาพูดถึงความแตกต่างกันบ้างครับซึ่งในทุกๆวันนี้มีสินค้ามากมายที่วางขายแบบชนิดที่เรียกว่าเหมือนกันเลยทีเดียวซึ่งรายการผู้บริโภคในตอนนี้ก็จะพูดถึงบิสกิตเคลือบช็อกโกแลตที่หลายคนรู้จักกันอย่างกูลิโกะป๊อกกี้ ซึ่งงานนี้มีหนึ่งยี่ห้อที่ออกผลิตภัณฑ์มาเหมือนกันนั่นก็คือทิวลี่ ดังนั้นเรามาดูซิว่าอะไรจะดีกว่ากัน ก่อนที่จะมาชมการเปรียบเทียบนั้นเรามาทำความรู้จักกับบิสกิตกันครับเล่ากันว่าในศตวรรษที่ สิบเก้า มีเรืออังกฤษลำหนึ่งแล่นอยู่บริเวณอ่าวบิสกิตแล้วพบมรสุมทำให้เรืออับปางลูกเรือจึงนั่งเรือชูชีพหนีภัยมายังเกาะร้างแห่งหนึ่งเมื่อพายุสงบบรรดาเหล่าลูกเรือก็ได้นั่งเรือกลับไปที่เรือใหญ่เพื่อหาอาหารกินพบว่าแป้งสาลีเนยน้ำตาลทรายและเครื่องประกอบอาหารอื่นๆแช่น้ำรวมกันเป็นก้อนด้วยความเสียดายจึงได้ขนกลับมาที่เกาะปั้นเป็นก้อนเล็กๆและอบให้สุกจนมีกลิ่นหอมมากแล้วรับประทานทุกคนต่างติดอกติดใจเมื่อกลับมาถึงบ้านเกิดพวกเขาจึงได้ตั้งชื่ออาหารชนิดใหม่นี้ว่าบิสกิตหรือขนมปังกรอบ ด้วยความหอมและวิธีทำที่ไม่ซับซ้อนทำให้ขนมปังกรอบนั้นเป็นที่นิยมในเวลาต่อมา เอาเป็นว่าเรามาดูความแตกต่างกันนะครับเริ่มกันที่ราคาและน้ำหนักสุทธิกันเลยครับป๊อกกี้น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กรัมราคากล่องละ สิบแปด บาททิวลี่สติ๊กน้ำหนักสุทธิอยู่ที่ สี่สิบ กรัมราคาอันละ สิบสาม บาทครับมากันที่พลังงานแคลอรี่นะครับป๊อกกี้มีพลังงานแคลอรี่อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งกล่องส่วนทิวลี่สติ๊กมีพลังงานแคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งกล่องครับมากันที่ส่วนประกอบกันบ้างครับ มาดูกันที่ข้อมูลโภชนากันบ้างครับ ความแตกต่างอื่นๆกันนะครับไม่น่าเชื่อว่าทั้งสองกล่องนี้จะไม่มีความแตกต่างกันเลยแม้แต่น้อยยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วตัวกล่องที่เรียกได้ว่าเหมือนกันมากๆโดยเทียบกันแต่ละมุมทั้งด้านหน้าด้านข้างที่มีตัวอักษรเหมือนกันรูแกะกล่องก็เหมือนกันรายละเอียดการจัดวางเหมือนกันคือจะเรียกได้อีกครั้งว่าไม่มีส่วนใดไม่เหมือนกันเลยนั่นเองครับสรุปนะครับหลังจากการเปรียบเทียบกันแล้วถ้าพูดถึงกล่องบรรจุภัณฑ์ก็คงไม่มีความแตกต่างนอกจากชื่อยี่ห้อดังนั้นเรามาดูความแตกต่างกันทางด้านส่วนผสมกันดีกว่าครับโดยส่วนประกอบของแป้งทางทิวลี่จะมีสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทางป๊อกกี้จะมีเพียง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมาดูทางด้านความหวานกันบ้างครับทางป๊อกกี้มีน้ำตาลผสมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทิวลี่มี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับและที่ขาดไม่ได้คือผงโกโก้โดยทางป๊อกกี้มีอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนทิวลี่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนไขมันพืชทางป๊อกกี้มีสูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทางทิวลี่มีเพียง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ที่สำคัญคือทางทิวลี่มีส่วนผสมของนมผงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ป๊อกกี้ไม่มีส่วนผสมของนมผงนั่นเองและทางป๊อกกี้ก็มีเครื่องหมายฮาลาลแสดงไว้อยู่บนฉลากแต่ทางทิวลี่ไม่มีเครื่องหมายดังกล่าวครับ และนั่นก็เป็นข้อมูลเปรียบเทียบกันแบบจะๆชี้กันเป็นจุดๆนะครับและสำหรับเรื่องรสชาติผมคงไม่สามารถบอกได้ว่ายี่ห้อไหนอร่อยกว่ากันนั่นก็เป็นเพราะว่าความชอบของแต่ละคนมันแตกต่างกันนั่นเองผมอยากให้ทุกท่านได้ลองกันเองเพื่อเลือกว่าเราชอบอันไหนมากที่สุดครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับรายการผู้บริโภคตอนนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับพร้อมกับผู้ชมสามารถพูดคุยกันได้ตามที่คอมเมนต์ด้านล่างหรืออยากให้เราเปรียบเทียบสินค้าอะไรก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะครับหรือมุมขวาบนของหน้าจอสามารถโหวตว่าอยากดูการreviewอะไรในตอนหน้ายังไงก็ขอฝากกดติดตามรายการต่างๆทางช่องกูทำได้ Channel ด้วยทางมุมขวาล่างของจอด้วยนะครับผม
ครับดูรายการเราจบแล้วนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับ กดติดตามเราได้ที่
มุมขวาล่างของจอนะครับ